สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้บ่มีแนวสิถ่ายมาอัปเดต ต้นซากุระของเรา เหลือแค่นี้เลยจ้ะ จักสิเหลือจักต้น เนี่ย เป็นโรคแบบนี้จ้ะพี่น้อง ใบหงิกใบงอ ต้นใหญ่ก็มีต้นเดียวนี่จ้ะ ยังบ่ทันได้เอาลงปลูก ว่าเพิ่นเบิดหน้าฝนก่อนเนาะจ้ะ ถึงจะเอาลงปลูก แต่ว่าใบเพิ่นเป็นหยังบู เริ่มหงิกเริ่มงอจ้ะพี่น้อง เนี่ย เหลืออยู่สี่ห้าหกต้น กับต้นนี้ปลูกไว้ เนี่ย ดั้งเดิมของเขา เพราะว่าย้ายออกจากแก้วนี้เนาะจ้ะ เอามาใส่กระถางใหญ่นี่ เพื่อเพิ่นสิใหญ่ว่าซั่น เพิ่นก็บ่ใหญ่เด้อจ้ะ ลำต้นเพิ่นก็เป็นหลอดๆ บ่ติงบ่ตึง จะทำอย่างไรดีเนาะ ต้นซากุระนะคะ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ผ่านไปหลายเดือนแล้วเด้อจ้ะ 3-4 เดือนละ เพิ่นก็ได้ส่ำนี้จ้ะ รู้จะเอาปุ๋ยเอาอะไรมาใส่ ก็ใส่ธรรมชาติเลยจ้ะนี่ เป็นดินปลูก ดิน แล้วก็ใส่น้ำหมักธรรมดาจ้ะพี่น้อง ต้นก็ได้สูงแค่นี้ ก็น่าจะถึงฟุต เนี่ย แล้วก็มาเป็นใบเหลืองๆ งอๆ โอ้ย ข้อยก็กลุ้มใจนำอันต้นซากุระ ไม่รู้อะไรมากินอีกนี่ เป็นจุดด่างๆ ขาวๆ อีกนี่ พี่น้อง จะแม่นเป็นชอบแดดหรือไม่ชอบก็ไม่รู้ อันเดียวอันนี้จะพามาดูอันนี้ด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> ต้นแคทลียาเนาะ แคทลียา ต้นหมู่เขาปลูกคะนะ เป็นดอกเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ เจ้าของดอกเดียวพะโวพี่น้องเอ้ย <laughs> ปลูกหยังก็บ่สวยงามนำเขาดอก <laughs> ต้นแคทลียา กล้วยไม้เนาะ ปลูกลง แต่บ่แม่นดินเนาะค่ะ ใส่กาบบักพร้าวกับถ่านลงไปเนาะจ้ะ ใส่ดินเล็กน้อย บางทีละอันมดก็มาเจาะมากินเพิ่น แคทลียา แต่รู้ตูนเจ้าของปลูกหยังกะโอ้ย ดอกเดียว อ่อนซ่อนเด้ อยู่ในกระถาง เดี๋ยวถ้าเพิ่นแยกมีหน่อมีอะไรก็จะแยกออกอีก ให้เพิ่นเป็นหลายกระถางอยู่จ้ะเนาะ ลำต้นของเพิ่น ก็ได้ซื่นส้มดอกเดียวกับดอกเดียวเอาแล้วแต่บุญตะกรรม กับซากุระจักสิไปถึงขันใดเด้อจ้ะพี่น้องเอ๋ย เนี่ย ดูใบเหลืองๆชอบคน จะเอาปุ๋ยเอาหยังเนาะมาใส่เพิ่นเอาปุ๋ยอีหยังเนาะ เดี๋ยวจะไปถามเจ้าของช่อง เช้านี้ที่ดอยอ่างขางนะคะ ช่องน้องอีคิว เดี๋ยวจะไปขอคำแนะนำอยู่จ้าสำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังเลยจ้ะ มาอัปเดตต้นซากุระกับดอก แคทลียากล้วยไม้เนาะให้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีค่ะ